นี่ สีน้ำเงินจัดเลยนะครับนี่เอาไปลุ้นได้สบายเลยเอาไปเพาะก็ได้เลยนะครับ นี่ อันนี้ก็กำลังลอกเหมือนกันนะครับเนื้อดำแน่นอนนะดู ดูนะครับเห็นไหม ที่มันออกดำๆอ่ะคือมันกำลังจะลอกนะครับ นี่ ตัวผู้นะครับนี่ตัวเมียสวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับช่อง Krabi Betta ฟาร์มนะครับ วันนี้ผมจะมาเปิดแบ่งปลากัดอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาแบ่งเป็นคู่เลยนะครับเพราะว่า วันนี้ผมได้เปลี่ยนน้ำปลากัดนะครับแล้วก็ไปเจอปลากัดมันมันมีอยู่ห้าคู่พอดีนะครับผมก็เลยจะมาเปิดแบ่งทั้งหมดเลยนะครับขี้เกียจเลี้ยงแล้วนะแต่ว่ามันจะเป็นปลาที่ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับว่ามันปลาแบบไหนแล้วก็วันนี้ผมจะมา แจกปลากัดด้วยนะครับก็คือจะแจกคนที่ซื้อปลากัดนะครับห้าคู่นี้นะครับผมจะมาแจกปลากัดด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าปลาที่ผมจะเอามาแบ่งแล้วก็จะจะมาดูปลาที่ผมจะมาแจกนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ โอเคครับนี่นะครับนี่จะเป็นปลานะครับผมได้เตรียมเอาไว้แล้วนะครับห้าคู่นะครับ แล้วก็มีปลาตัวที่จะแจกหนึ่งตัวนะครับนี่เดี๋ยวมาดูปลาตัวตัวที่จะแจกกันก่อนเลยนะ นี่นะครับก็เป็นคอกเดียวกันกับพวกนี้นี่แหละ นี่ นี่นะครับ เป็นคอกแบ็กสตาร์นะครับดูตัวนี้ผมจะแจกนะครับ จะแจกเป็น จะแจกเป็นคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาจับรางวัลเป็นคลิปหน้านะ ว่าว่าใครจะเป็นคนได้ไปนะครับคนที่ซื้อปลากัดห้าคู่นี้ไปนะครับผมจะมาจับรางวัลนะครับก็จะได้ปลาตัวนี้ไปเลยนะครับก็ส่งฟรีให้ด้วยนะ นี่ก็เป็นคอกเดียวกันนะครับคอกแบ็กสตาร์นะตัวนี้ลอกดำนะครับมีดาวนิดหน่อย นี่ก็สวยสวยอยู่นะ โอเคเดี๋ยวมาดูปลาคู่แรกกันดีกว่านะครับที่ผมจะมาแบ่งในวันนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นปลาคอกแบ็กสตาร์นะครับแต่พวกนี้จะเป็นพวกที่มันกำลังที่จะลอกนะครับอันนี้เพื่อนๆก็เอาไปลุ้นกันอีกแล้วนะครับ ราคาเดี๋ยวผมบอกราคาก่อนเลยก็ได้ราคาคู่ละสามร้อยห้าสิบบาทรวมค่าจัดส่งนะครับ นี่เป็นคู่เลยนะครับผมจะจัดให้เป็นคู่นะเดี๋ยวมาดูคู่แรกกันก่อนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะจับตัวเมียให้ดู นี่ใส่ไปเลย นี่นะครับปลาปลาอายุประมาณ สามเดือนนิดๆนะครับปลาผมได้ผมได้เปลี่ยนน้ำแล้วก็มันมันมันจะมีตัวผู้อยู่แค่นี้แหละผมก็เลย ขี้เกียจเอาไปขี้เกียจขี้เกียจเอาไปขุนแล้วนะครับเออก็เลยมาแบ่งให้เพื่อนๆเอาไปขุนกันเองนะเออแล้วก็ปลากำลังลอกด้วยนะครับดู เป็นคอกแบล็คสตาร์นะครับ อันนี้เอาไปขุนแล้วก็เอาไปเพาะได้เลยนะครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวผมจะจับให้ดูนะ นี่นะครับนี่เป็นคู่แรกนะครับคู่นี้เลยนะครับ คู่นี้สามร้อยห้าสิบบาทรวมค่าจัดส่งนะครับนี่คู่แรก คอกแบล็คสตาร์นะครับตัวผู้ดาวกำลังขึ้นเลยนะ ตัวเมียก็กำลังจะลอกเหมือนกันนะครับ สวยแน่นอนนะครับคอกนี้ ไอตัวตัวที่ลอกสวยๆก็มีนะผมได้แยกเอาไว้เลยนะครับแต่ว่าอันนี้คือมันมีตัวผู้อยู่ห้าตัวพอดีผมก็เลย จะมาแบ่งไปเลยนะครับขี้เกียจเอาไปขุนแล้วนะ นี่ สวยงามนะครับคุ้มมากๆสามร้อยห้าสิบบาทรวมค่าจัดส่งนะครับ นี่ โอเคก็ไม่มีอะไรมากนะครับอันนี้คู่แรกเดี๋ยวมาดูคู่ที่สองกันเลย ไปแบบเร็วๆไปเลยนะครับ นี่นี่นี่คู่ที่สองนะครับก็เป็นคอกเดียวกันนะครับ นี่ นี่เลย เป็นคอกเดียวกันนะครับกำลังลอกเหมือนกันเดี๋ยวจับให้ดู นี่นะครับ เป็นสีน้ำเงินเลยนะครับ กำลังลอกด้วย ดูนะครับ เห็นไหม เนื้อดำปีแน่นอนนะครับ อันนี้เอาไปลุ้นกันเอาเองนะครับเอาไปขุนนะ เออ นี่ คู่นี้ก็สามร้อยห้าสิบบาทรวมค่าจัดส่งเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นคู่ที่สองนะครับ ถ้าใครซื้อห้าคู่นี้ไปนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาแจกตัวเมียอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นข้อเดียวกันแบ็กสตาร์นะครับ โอเคก็ไม่มีอะไรนะครับคู่ที่สองเดี๋ยวมาดูคู่ที่สามกันเลยนะ นี่นะครับคู่ที่สาม อันนี้ผมจัดไว้ให้เป็นคู่แล้วนะครับ นี่เป็นข้อเดียวกันทั้งหมดเลยห้าคู่ คู่นี้ก็กำลังลอกเหมือนกันนะครับจะจับให้ดู นี่ดู ตัวเมียนะครับเนื้อกำลังเกล็ดกำลังไหม้ไหม้เลยนะครับดู อันนี้เอาไป ลุ้นได้นะ หรือว่าเอาไปเพาะเลยก็ได้นะครับลูกก็ เป็น เอฟ หนึ่ง นะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าลูกจะลอกหรือเปล่านะ <laughs> นี่แต่ว่าในคอกนี้มีลอกสวยๆก็มีหลายตัวนะครับ ผมได้คัดแยกเอาไว้หมดแล้ว อันนี้ที่เหลือก็เอามาแบ่งนะครับ นี่ คอกเดียวกัน คอกแบล็คสตาร์นะครับดูเนื้อกำลังไม่ไหม้นะครับนี่คือปลาปลาที่กำลังจะลอกนะครับ เกล็ดเขาจะออกดำๆนะครับนี่ โอเคอันนี้คู่ที่สามก็ไม่มีอะไร ใส่ลงไปที่เดิม มาดูคู่ที่สี่กันเลยนะครับ นี่คู่ที่สี่ ก็เป็นคอกแบล็คสตาร์เหมือนกันนะครับคอกเดียวกัน นี่ใส่ลงไปเลย นี่ สีน้ำเงินจัดเลยนะครับนี่เอาไปลุ้นได้สบายเลยเอาไปเพาะก็ได้เลยนะครับ นี่ อันนี้ก็กำลังลอกเหมือนกันนะครับเนื้อดำแน่นอนนะดู ดูนะครับเห็นไหม ที่มันออกดำๆอ่ะคือมันกำลังจะลอกนะครับ นี่ ตัวผู้นะครับนี่ตัวเมีย โอเค ก็ไม่มีอะไรนะครับคู่ที่สี่อันนี้คู่ที่สี่คู่ที่สี่ก็สามร้อยห้าสิบบาทรวมค่าจัดส่งเหมือนกันนะครับ ใครสนใจคู่ไหนก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น ไอ ดี ไลน์ไว้ให้ มุมซ้ายด้านล่างนะครับแล้วก็ Facebook ก็ได้นะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูป Facebook ไว้ให้นะครับ สนใจคู่ไหนก็ทักมาได้เลยนะครับ บอกเลยว่าอันนี้เดี๋ยวจะ แจกอีกนะครับก็คือถ้าใคร ซื้อไปนะครับผมจะมาจับฉลากนะครับในคลิปหน้านะ ห้าคนนี้แหละ หรือว่าใครจะซื้อสองคู่ก็ได้นะครับ คู่ละสามร้อยห้าสิบบาทสองคู่ผมก็จะใส่ชื่อตอนจับฉลากผมก็จะใส่ชื่อเป็นสอง สองชื่อเลยนะเออ โอเคอย่างนี้คู่ที่สี่เดี๋ยวมาดูคู่ที่ห้ากันนะครับคู่สุดท้ายนะ นี่ คู่ที่ห้านะครับก็กำลังลอกเหมือนกันนะครับปลาอายุสามเดือนนะ ก็พร้อมที่จะเป็นพ่อแม่พันธุ์ทั้งหมดนะครับ มีไข่แล้วนะครับตัวเมีย อันนี้ก็เอาไปรัดได้เลยนะครับ นี่ คู่นี้ก็กำลังลอกเหมือนกันนะครับดูตัวเมีย ดูตัวเมียนะครับ ดู อันนี้ลอกออกมาสวยแน่นอนนะครับ แต่ว่าไม่รู้มันจะลอกถึงไหน <laughs> เอาไปลุ้นกันเอาเองนะครับแค่คู่ละสามร้อยห้าสิบบาทรวมค่าจัดส่งนะครับ ตกตัวละเท่าไหร่อ่ะร้อย ร้อยนิดๆนะครับเออร้อยกว่าบาทนะครับคุ้มมาก เป็นพ่อแม่พันธุ์ได้เลยนะ นี่ อันนี้คู่สุดท้ายนะครับคู่นี้ก็สามร้อยห้าสิบบาทรวมค่าจัดส่งเหมือนกันนะครับ โอเค แยกตัวเมียก่อน โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็คือจะมาเปิดแบ่งปลากัดคอกแบล็คสตาร์นะครับแต่ว่ามันจะเป็นพวกที่กำลังจะลอกนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าใครซื้อห้าคู่นี้ไปนะครับถ้าใครซื้อคู่ไหนไปก็คือเดี๋ยวผมจะเอาชื่อนะครับมาเขียนชื่อแล้วก็จะจับฉลากนะครับก็จะแจกเป็นตัวเมียตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ แจกแล้วก็ส่งฟรีให้ด้วยนะครับนี่ ตัวเมียตัวนี้ก็เป็นคอกเดียวกันนะ แต่ว่าตัวนี้คือมันลอกแล้วนะ เออ มันยังหลงเหลืออยู่นะครับ ผมก็เลยขี้เกียจเอาไปขุนเหมือนกัน ก็คือเอามาแจกไปเลยดีกว่านะ เออ นี่ ตัวนี้ลอกแล้วดาวก็ขึ้นนะครับ แต่ว่าดาวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ สวยแน่นอนนะครับ โอเค งั้นคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าใครสนใจก็ แอดไลน์มานะครับ หรือว่า Facebook นะครับ ได้ทั้งหมดเลยนะครับ โอเค งั้นคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวรอบหน้าผมจะมาแบ่งปลากัดแบบไหนอีก เพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดกันนะครับ จะได้แบบดูเร็วๆนะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะ เออ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะ ขอบคุณครับ ดูตัวที่แจก โคตรสวย ดำปี ไข่แน่นๆทุกตัวนะ นี่ โอเค